เพลงไหนรู้สึกว่ามันยากยาก
4EVE อึ้ง
เออกันเลย
คนดูอึ้ง
ทั้งเพลงอ่ะ
ไม่มีใครเต้นถูกเลย
พวกหนูไม่มีใครเต้นถูกเลย แบบคนนั้นเดินไปนี่คนนี้เดินไปนั่น
คือเหมือนสมองมันเบลอมันแบบอะไรอะต้องไปตรงไหนอะ
ผิดแบบพี่ แม้กระทั่งฝ้ายอ่ะ
ใช่
หนูเต้นฝ้ายไม่ได้
ซึ่งฝ้าย เป็นผู้หญิงต่างคนต่างมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแบบปัญหาขัดใจผิดใจหรือทะเลาะกัน
ค่ะ ค่ะ
บางเรื่องมันก็จะแบบขึ้นมาเองอย่างเช่นแบบอยู่ดีๆอยากพูดเรื่องนี้ก็พูดเลยอะไรแบบ
อ่า เปิดใจความรู้สึกที่เราอยากบอกคนข้างๆ
หลายอย่างผลักดันเขามากรวมถึงตัวเขาเองด้วย
หาแบบ เวลาให้ตัวเองบ้าง
อยากกล้าที่จะชมเขาคืนบ้าง
เป็นผู้ใหญ่แล้วเขาพยายามที่จะเป็นคนที่ดีพยายามจะเป็นคนที่เก่งอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละพันก็พวกพี่ก็ยังเหมือนเดิม
พอเรามาทำงานกับทุกคนอะไรเงี้ยก็ก็ไม่อยากแบบ ไม่อยากรู้สึกไม่ดีก็เลยเออเป็นคนที่ happy ไปแล้วกันให้แบบเรื่องความเศร้ามันเก็บไว้
หลังไมค์ Uncensored โดยดิฉันแนนกัญญาดา ทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่มตรงทาง YouTube COOL on Cloud